โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับผมนะ ก็วันนี้มาอยู่กับผมในเกม Soul Land ตำนานจอมยุทธภูตถังซานนั่นเองนะครับผมนะ โอ้โห ไม่ลงคลิปนานนะเกมนี้ ซึ่งเพชรผมตอนนี้ก็เหลือ 1,400 แล้วนะครับผมจาก 4,000 กว่า ห <laughs> ายไปจากกิจกรรมที่แล้วแล้วโอ้โห หมดไปเยอะเลยนะครับผม เหมาเกือบทั้งกระดานนะครับผม ซึ่งกิจกรรมที่แล้วผมไม่ได้ลงเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้ยาวนะผมแล้วก็เป็นกิจกรรมเล็กๆนะครับผมนะ ซึ่งที่ผมหมดไปก็หมดไปกับ ตาวิญญาณซะส่วนใหญ่นะครับผมนะก็เลยเอามาทำ รวมตาวิญญาณได้2อันแล้วก็ บวกอะไรไปนิดๆหน่อยๆนะครับก็ถามว่าคุ้มไหมกับ 4,000 เพชรก็ไม่ได้คุ้มหรอกแต่ว่าอยากใช้เพชร <laughs> คือแบบมันไม่มีกิจอะไรมาให้เสียเพชรเลยนะครับผมนะก็เลยแบบ ใช้เพชรไปสักหน่อยนะครับผม ก็ แลกมากับแคป ขึ้นมา3ล้านโอ้โหก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แล้ว 4,000 เพชรนะครับผม แต่ว่าก็ได้อยู่นะผมตอนนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผมก็มี2กิจกรรมนะเป็นกิจกรรมหลักกับกิจกรรมย่อยนะ กิจกรรมหลักก็จะมีชื่อว่าดอกไม้ไฟฤดูร้อนนะผมกับ กิจกรรมรองที่มีชื่อว่าคืนฤดูร้อนนะผมก็เป็นกิจกรรมที่ สำหรับสายเสียเพชรและก็สายฟรีเลยนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูกิจกรรมสายเสียเพชรก่อนนะครับผม มาแล้วก็เข้ามานะครับผม กิจกรรมตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราต้องสุ่มหาแต้มนะครับผมนะ โดยใช้ดอกไฟตรงนี้ดอกไฟก็สามารถซื้อได้นะครับผม ในร้านค้านะครับผมโดยใช้เพชรนะ ซึ่งการสุ่มรางวัลก็จะมีประมาณนี้นะครับผมส่วนมากเราจะได้แต้มนะครับผมนะ ได้แต้มเพื่อไปได้ของนะครับผมนะแต้มก็เป็นแต้มประมาณนี้นะครับผม ก็จะเป็นระดับไปแล้วก็จะเป็นชั้นแหละนะครับผม ถ้าอย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ชั้น1นะถ้าเพื่อนๆได้รางวัลใหญ่ในชั้นที่1แล้วก็จะ ไปชั้นที่2อะไรประมาณนี้ได้รางวัลใหญ่ในชั้นที่2ก็จะไปชั้นที่3อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็สุ่มเป็นชั้นๆไปนะต่อ1ครั้งนะผม ซึ่งโอกาสไปชั้นที่5ที่6ก็ถือว่ายากนะครับผมนะ ชั้นสูงสุดมันก็มีชั้น5นะ 2,000 แต้มนะรางวัลใหญ่นะ เยอะอยู่ ส่วนด้านล่างนี่ก็เป็นการ เขาเรียกว่าสุ่มสะสมอะไรเงี้ย สุ่มสะสมครบ 25 ครั้งก็รับพวกกล่องหินแก่นยาอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้โอเค ส่วนกิจกรรมที่2ผมจะมีชื่อว่าร้านแสงเวลาก็คือเป็นร้านที่แรก คริสตัลในคริสตัลที่เราสุ่มมาจากกิจกรรมตรงนี้นะครับผมก็สามารถเอามาแลกตรงนี้ได้นะครับ เราจะมีของประมาณนี้เลยนะ โดยรวมของหน้าแรกก็ถือว่า สำหรับผมนะก็ไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะ มันไม่ได้มีพวกเขาเรียกว่า พวกเกาะสำนักถังแบบ มุกรัศมีเทพอะไรเงี้ยไม่มีรางวัลใหญ่ ในแบบเกาะสำนักถังแบบ แต่ก่อนมันจะมีชุดเกาะสำนักถังแล้วนะแต่แบบว่ากินแบบนี้โอ้โหแบบ ไม่ค่อยน่าสนใจเลย อันนี้ก็เป็นเหรียญดาวส่องแสงที่เอาไว้แลกของดีๆได้นะครับผม ต่อไปเป็นร้านขายดอกไม้ไฟนะ ตรงนี้เราสามารถมาซื้อ แท่งดอกไม้ไฟตรงนี้เพื่อเอามาสุ่มในกิจกรรมดอกไม้ไฟฤดูร้อนตรงนี้ได้นะครับผมนะ ก็ใช้เพชรซื้อได้นะครับผม หรือไม่เพื่อนๆก็ซื้อ ความทรงจำตรงนี้เพื่อเอามาอัปเกรด จะเป็นตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ เนี่ย ความทรงจำนะครับผมแล้วก็มากดใช้อัปเกรดตรงนี้นะผม นี่เราก็สามารถ ปลุกพลังได้นะครับผม ซึ่งค่าปลุกพลังมันก็จะมีค่าสถานะขึ้นมานะผมค่า HP บวก ATK อะไรประมาณนี้นะครับผม มันเป็นเหมือนพูด วิญญาณนะครับผมนะไอ้ตรงเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นของใหม่เข้ามานะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผม กิจกรรมสุดท้ายนะผมก็จะมีชื่อว่า สมบัติเมืองลับนะผมตรงนี้ก็คือใช้เหรียญดาวสองแสงมานี่ตรงนี้มันจะมีหินชุบเกาะด้วยนะซึ่งหายากมากนะผม ก็ใช้4เหรียญดาวสองแสงเยอะมากนะครับผม คือถ้ามันมีกิจกรรมแบบนี้ที่เอาไว้ให้แลกเหรียญดาวสองแสงแสดงว่าเราต้องมีที่มาของการเก็บเหรียญดาวสองแสง ซึ่งผมดูแล้วมันมาจากตรงนี้นะครับผม มาจากตรงนี้ นี่ ซึ่งจำกัดแลกได้2เหรียญ ซึ่งเราต้องเก็บแต้มให้ได้ครบ 33,000 ก็ถ้าตี เฉลี่ยกับการสุ่มตรงนี้แล้วก็มาคำนวณจากแพ็คตรงนี้ ที่จะได้2เหรียญผม คำนวณให้คร่าวๆ 6,000 เพชร <laughs> 6,000 เพชรนี่ขนาด 6,000 เพชรผมว่ายังไม่ พอนะผมว่า ถ้ากิจกรรมแบบเนี้ยอย่าใช้เพชรนะครับผมสำหรับผมนะไม่คุ้มนะครับผม ถ้าใช้เพชรนะผมแนะนำใช้เพชร เกี่ยวกับการตู้สุ่มที่แบบมันคล้ายๆแบบเนี้ย เนี่ยคล้ายๆแบบเนี้ย ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ขึ้นมาแล้ว มันจะเป็นตู้สุ่มคล้ายๆแบบเนี้ยนะครับผมที่มันเป็นของที่มันมากับการเปลี่ยนวิญญาณยุทธนะครับผมนั่นแหละ มันถึงจะคุ้มเพราะว่าเราสามารถเอาแต้ม ไปแลกกับกิจกรรมได้แล้วก็เอาแต้มนะมาแลกของได้มันจะอยู่ในร้านแต้มอ่ะยิ่งเราสุ่มเยอะเราก็จะได้เยอะนะผมได้มุกรัศมีเทพอะไรเงี้ยนะครับผม คือเอาไปสุ่มแบบนั้นตู้แบบนั้นจะดีกว่านะครับผม ซึ่งกระดานที่แล้วก็ เอาตรงๆ มันก็ไม่น่าสุ่มนะที่ผมหมดไป 4,000 <laughs> แต่ผมก็อยากใช้เพชรนะผม คือแบบกิจกรรมมันไม่เข้าสักทีนะครับผมนะ ประมาณนี้สำหรับกิจสายเติมนะผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผม ต่อไปเรามาดูกิจสายฟรีนะครับผม กิจสายฟรี ในส่วนตรงนี้นะผมก็ก่อนกิจเข้ามา1วันมันจะแจกบัตรตัวนี้นะผม บัตรมันจะมีชื่อว่าคำเชิญปาร์ตี้นะผม คำเชิญปาร์ตี้สามารถใช้ในกิจกรรมกองไฟเพื่อจัดปาร์ตี้และเชิญผู้เล่นให้เข้าร่วมนะผมก็คือกดด้านขวานี้เราจะใช้บัตรนะผม เรากดจัดปาร์ตี้นะโดยที่เราใช้บัตรตัวนี้นะผม คำเชิญปาร์ตี้ แต่ถ้าเราจะเข้าร่วมรายการปาร์ตี้นะครับผมเราต้องใช้บัตรตัวนี้นะผมซึ่งมันจะ มีชื่อว่าบัตรงานเลี้ยงนะครับผม ซึ่งเราสามารถไปเข้าร่วม งานปาร์ตี้ของคนอื่นที่จัดได้นะครับผม ซึ่งวิธีหานะครับผม บัตร จัด ปาร์ตี้แล้วก็บัตรเข้าร่วมนะ มันการหาหลักๆเลยก็คือมันอยู่ในรายวันนะครับผมนี่ มันจะอยู่ด้านบนเลยของค่าไอทีรายวันเห็นไหม ข้างบนมันจะมี10คูณ4ถึง60คูณ1ถึง80แต้มคูณ1อะไรเงี้ยนี่ครับมันจะหาจากตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายเนี่ยที่มัน ครบ200ค่าสีจะข้างบนก็คือมันเป็นค่าอัปเกรดนั่นเองนะผม มันจะเป็นค่าอัปเกรดตรงนี้นะผม ตรงนี้นะ อันนี้ไม่ใช่ขออภัยนะผม มันจะเป็นค่าอัปเกรดตรงนี้นี่จากปาร์ตี้ นี่อัปเกรดเวลาเราอัปเกรดเนี่ยมันจะได้แต้มที่เยอะขึ้นแล้วก็ ของรางวัลที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับผมแต้มเนี่ยเราก็สามารถเอาไปแลกของได้นี่ร้านแลกเปลี่ยน นี่ประมาณนี้ ซึ่งผมก็แลกชิปไปแล้วเป็นชิป ขึ้น อัพ ดาวจิตวิญญาณสีแดงนั่นเอง ซึ่ง ตรงนี้นะผมมันก็มี skin ดีๆอย่างเช่น skin ตัวนี้ เป็น skin สัตว์ขี่นะเรือเร็ว Magic Shark นะผมอันนี้เป็นของสายฟรีนะสามารถทำได้แต่ว่าต้องขยันนิดนึงนะครับผม ซึ่งกิจนี้ต้องบอกว่าต้องเข้ามา on บ่อยมากผมเวลาเราจัดปาร์ตี้หรือเข้าร่วมเนี้ยมันจะใช้เวลาประมาณ30นาทีโดยประมาณนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะในการจัดปาร์ตี้ ในการจัดปาร์ตี้หรือเข้าร่วมรายการปาร์ตี้เนี่ยเราสามารถทำได้1ครั้งนะก่อนเวลาหมดนะผม อย่างเช่น เพื่อนๆเข้ารายการปาร์ตี้มันก็จะมีรายชื่อคนที่จัดปาร์ตี้นะแล้วก็สามารถเข้าร่วมได้ อันนี้ผม refresh ดูนะยังไม่มีคนจัดปาร์ตี้นะครับผม ก็ถ้าเราเข้าร่วม รายการจัดปาร์ตี้กับคนอื่นแล้วเราจะไม่สามารถจัดปาร์ตี้ได้จนกว่าเวลาจะหมดนะผมมันจะมีเวลานับถอยหลังอยู่นะครับผม ถ้าเวลานับถอยหลังหมดเพื่อนๆก็จะได้ กล่องจากข้อเท็จจริงตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถกดรับได้โดยที่ติ๊กตรงที่กล่องนะครับผมเอาไปสุ่มส่วนมากผมก็จะได้พวกแก้วมาร เอาไว้ตีชุดนะครับผมแล้วก็เหล็กนิน ประมาณนี้ ซึ่งผมดูรายการจัดปาร์ตี้แล้วก็ ไม่มีใครจัดปาร์ตี้ ซึ่งถามว่าในการจัดรายการปาร์ตี้กับจัดปาร์ตี้อันไหนจะได้แต้มเยอะกว่ากัน ก็คือจัดปาร์ตี้นะผมจะได้แต้มเยอะ เพราะว่าจัดปาร์ตี้เนี่ยส่วนมากเราจะได้แต้มจากตรงนี้เลย อันนี้เป็นสิ่ง ยั่วยวนนะ ก็ ผมจะจัด ปาร์ตี้ไปขั้นสีเหลืองนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะจัดไปเป็นสีดำนะผม 8,000นะผม ถ้าสีแดงก็อัพ ใช้เพชรนะผม ซึ่งผมจะเอาแค่สีดำพอ นะครับผม จะได้ 8,000 แต้ม แต่ถ้าอยากได้แต้มเร็วๆก็ใช้เพชรได้นะหรือไม่ก็ใช้ บัตร จากตรงนี้ได้จากค่ายถีบรายวันนะครับผมตรงนี้ 200 แต้ม ซึ่งมันหายากมากนะครับผมนี่ของอร่อยจากภูเขาและทะเล ครับผม มันก็หาได้จากค่ารายวันนี่แหละนะครับผม โอเค ซึ่งผมก็จะจัด เป็นระดับสีดำนะผมก็คือ ผมจะจัดปาร์ตี้โดยใช้การ์ด ใบตัวนี้ คำเชิญปาร์ตี้นะครับผม 1 อันนะ ซึ่งถ้าผมเวลามันครบผมจะได้แต้มตัวนี้ 8,000 นะผมบัญชาดอกไม้ไฟไว้ได้ของนะ แล้วก็ได้กล่องตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นสุ่ม แต้มดอกไม้ไฟนะครับผม แล้วเราก็สามารถมารับตรงนี้ได้ด้วยนะครับผม ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมจะจัดปาร์ตี้ดูนะ ปึ๊บจัดปาร์ตี้ โอเค ก็ยังไม่ถึงสูงสุดเนาะก็ผมก็จัดไปเลยผมเพราะว่าไม่ได้ใช้เพชรนะผม ตรงนี้ก็130 นาทีนะ ตรงนี้โลกเราก็สามารถกดดูได้ให้แล้วก็กดสำนักของฉันเพื่อให้เขามาเข้าร่วมได้นะครับผมประมาณนี้ โอเคจะประมาณนี้ เราจัดปาร์ตี้ทั้งสองแบบเลยนะทั้งโลกแล้วก็สำนักของฉันนะเพื่อ ให้เขาเห็นแล้วเขามาเข้าร่วม นี่เห็นไหมก็จะขึ้นตรงแชทแล้วนะผมนะประมาณนี้ ซึ่งทั้งโลกนี่ก็คือทั้งเซิร์ฟเลยนะผมก็จะเห็นชื่อผมนะจัดปาร์ตี้นะครับผม ถ้าใคร on เวลานี้แล้วเห็นชื่อผมขึ้นประมาณนี้แสดงว่าตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่นะครับผม <laughs> ประมาณนี้ กิจกรรมก็มีประมาณนี้แหละครับผมนะเพื่อนๆก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะสำหรับกิจกรรมนี้นะผมก็ โอเคกิจกรรมก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมก็โดยรวมก็ถือว่า กิจกรรมนี้เหมาะเสียเพชรไหมก็สำหรับผมนะ ไม่จำเป็นไม่ต้องเสียเพชรเลยนะครับผม ก็แนะนำทำภารกิจสายฟรีนะแต่ว่าต้องขยันหน่อยนะเข้ามาทุกช่วง30นาทีนะผม ก็คือวันหนึ่งนี่ก็เข้าเกิน10รอบนะครับผมเพื่อเข้ามา จัดปาร์ตี้นี่แหละหรือจนกว่าบัตรจะหมดนะแล้วก็ถึงบัตรจะหมดก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราได้จากค่ารายวัน ค่า active ตรงนี้อยู่แล้วนะครับผมก็มันจะ reset ทุกตี 5ของทุกวันนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้หวังว่าจะไม่งงนะครับผมคลิปนี้นะ โอเคสำหรับเกมนี้นะเกม Soul Land นะถ้ามีกิจกรรมใหม่เข้ามาผมก็จะเข้ามา อัปเดตมาเรื่อยๆนะครับผมแต่ก็ ช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะเพราะว่านั่นแหละนะผมคือ โทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยดีนะครับผมแต่ว่าผมก็จะอัพคลิปลงเรื่อยนะครับผม ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม ช่วงนี้ก็ติดปัญหาเรื่องโทรศัพท์นิดหน่อยนะครับผมนะ ไงก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม